เขาเท่าละหากระติบจังอิ่ม นะ <laughs> กินเท่าละแต่กระติบกู ข้าบแล้วแต่กระติบ โอ้บ่พ่อ บ่พ่อครับผมก็กินหลายดอกคาบละ3 จานมาสั่น <laughs> อ้าวยิ้มให้คุณครูก่อน ยิ้ม วันนี้เราได้อบรมคุณธรรมจริยธรรมแล้วให้นักเรียนนำความรู้นะไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะ ทำให้เป็นเด็กดี ของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ ของสังคม ของประเทศชาติเนาะนะ งานคุยแล้วสิให้มาวิ่งอีกเด้ถ้าไปเอาเป็นลิงดีบ่แยกแยกบ่ ไม่เป็นหรอกลิงเราเป็นคน เนาะค่ะค่ะ
ฝูงลิงข้ากลางป่าจับมามัด สารพัดฝึกหัดได้ดังใจหมาย เกิดเป็นนักเรียนครูเพียรสอนแทบตาย เป็นนักเรียนเอาดีไม่ได้ก็อายลิง ใครอยากจะ ให้ลิงมันอายยกมือ ให้ลิงมันอายเรา แค่ลิงนี่กระจอก ใครอยากจะให้ลิงมันอายเรายกมือ เราต้องพัฒนาตัวให้ดีกว่าลิง ใครอยากขี้ร้ายกว่าลิงเอามือลง ใครอยากเก่งกว่าลิงยกมือ ขี้ร้ายกว่าลิงยกมือ ใครอยากเก่งกว่าลิงยกมือ ขี้ร้ายกว่าลิงเอามือลง โอ้ยขี้ร้ายกว่าลิงอีกเนาะ ขี้ร้ายกว่าเด้อ ใครเคยเห็นลิงยกมือ ลิงหน้าตาเป็นยังไงมองไปทางขวา มองไปทางซ้าย มีไหม มีใครหน้าเหมือนลิงไหม อ่ะในนี้ลองดูซิว่าใครหน้าเหมือนลิงที่สุด ใคร ผู้ใดหน้าคือลิง